ซื้อหวยไม่เคยถูกนะ ถ้าใครจำคลิปเมื่อวานที่คุณพี่ปีเก้พูดไว้
เกิดว่าโคเดกัวคนนี้เนี่ยเข้า top 5 เนี่ยนะจับไมค์เมื่อไหร่มีสิทธิ์มงสูง ยกเว้นแต่ว่าโคเดกัวคนนี้จะเจอชะตากรรมเดียวกับโอปอ
ก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมคุณพี่ปีเก้คิดอยู่ประมาณ 2 เรื่องนะหนึ่งท่านคณะกรรมการคะท่านเห็นดีเห็นงามกับผลแบบนี้ ท่านคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้จริงๆหรอเม็กซิโกไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยตั้งแต่เข้ารอบ 30 มาจนกระทั่ง 12 แล้วเข้ามา 5 ไม่มีอะไรโดดเด่นสักอย่างทำไมไปถึงมง perform เม็กซิโกมันควรจะจบอยู่แค่รอบ 30 คนเสียด้วยซ้ำคำถามคือว่าโคลัมเบียโปโตริโกลาตินาแพ้เม็กซิโกตรงไหน เราอยากให้ท่านคณะกรรมการออกมาเรียกร้องศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะว่าเรื่องนี้มันไม่ควรจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติ ถ้ามันมีการคอร์รัปชันกับ 2 คือว่านี่คือ 2 ปีซ้อนแล้วค่ะ ที่การประกวดรอบตอบคำถามไม่มีคุณค่าอะไรเลย ตอบดีให้ตายยังไงยังไงก็ได้แค่ที่ 4 ที่ 5 แล้วมันจะมีรอบนี้ทำไม ท้ายที่สุด Miss Universe ปีนี้มันเป็นการโชว์และ confirm จากปีที่แล้วว่า Universe เข้าสู่ยุคตกต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา